ประนดน้อมพร้อมจิตลิขิตสาร ดำริการก้มเกศพิเศษหมาย น้อมบูชาพระคุณครูมิรู้วาย ทั้งจิตกายตั้งมั่นกตัญญู จากวันที่พากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ คุณครูอังคณาสุวรรณไตร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าบ่อพิทยาคม เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เป็นบุตรของพันโทนิเวศ และนางอุบล ถาวโรฤทธิ์ คู่สมรส นายรังสีสุวรรณไตร อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกองนาง ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนหาดใหญ่อำนวยวิทย์ จังหวัดสงขลา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย จังหวัดสงขลา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสตรีราชินูทิศ จังหวัดอุดรธานี ระดับอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ และวิทยาลัยครูสกลนคร จังหวัดสกลนคร เข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ณ โรงเรียนท่าบ่อพิทยาคม เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี
ความประทับใจที่มีต่อครูอังคณานะคะ ครูอังคณาเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะสำหรับตัวดิฉันแล้ว ครูอังคณาเป็นแม่พิมพ์ที่ดีมาก ที่สามารถถ่ายทอดความรู้วิชาความรู้ ไม่ว่าจากเด็กๆให้เด็กๆ ตัวครูเอง ก็ถ่ายทอดให้ทางด้านการงาน ทางด้านอารมณ์ พฤติกรรม และความรู้ต่างๆ ถือว่าครูอังคณาเป็นคนที่เยี่ยมยอดที่สุด และในโอกาสนี้ เป็นวาระที่ครูอังคณาจะถึงเส้นชัย ก็ขอให้ครูอังคณามีสุขภาพแข็งแรง และก็มีความสุข จากรั้วโรงเรียนไป ก็ให้ไปมีความสุขที่บ้าน ตามตัวเองที่ถนัดและต้องการนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ โดยส่วนตัวแล้วในฐานะทั้งที่เป็นทั้งลูกศิษย์นะคะแล้วก็เป็นทั้งลูกน้องที่ทำงานร่วมกันนะคะคุณครูก็ให้ความรู้นะคะให้ความช่วยเหลือในทุกๆเรื่องในเรื่องของการทำงานนะคะรวมทั้งให้คำแนะนำคำชี้แจงต่างๆที่เป็นประโยชน์นะคะในโอกาสที่คุณครูจะเกษียณอายุราชการนะคะก็ขอให้คุณครูมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ใช้เวลาช่วงหลังเกษียณให้มีความสุขนะคะตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงคุณครูอังคณานะคะ หรือว่าพี่เจี๊ยบของน้องๆนะคะ เราก็จะนึกถึงความเนี๊ยบ ความมีระเบียบ ความ active ของคุณครูอังคณานะคะ ซึ่งในความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ก็คือเห็นท่านเป็น บุคลากร หรือว่าเป็นข้าราชการครูที่ทรงคุณค่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าเรื่องการวางตัวนะคะ ท่านสามารถเป็นแบบอย่างได้เลยนะคะ แล้วหลายเรื่องมีคุณครูอังคณาก็คือให้คำปรึกษาเราได้ สามารถ ทำให้เราผ่านพ้นนะคะ เรื่องราวทุกข์ใจหรือว่า สิ่งที่มันไม่ดีไป ท่านก็ให้แนวความคิด ที่ดีๆหลายๆเรื่องนะคะสำหรับตัวดิฉันเองก็คือเคยร่วมงานกับท่านนะคะ ทุกเรื่องที่มีปัญหาสามารถคุยกับคุณครูอังคณาได้นะคะ สุดท้ายก็คือขอให้คุณครูอังคณานะคะ ใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณอย่างมีความสุขนะคะ กับครอบครัวและก็สิ่งที่ท่านรักนะคะ พวกเราอยู่ทางนี้ก็ถ้ามีโอกาสมากลับมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนท่าบ่อพิษนะคะ ก็ขอให้พวกเรายินดีต้อนรับคุณครูอังคณาเสมอนะคะ ด้วยรักและก็ผูกพันนะคะ จากคุณครูเจริญรัตน์ขอบคุณค่ะ
อ๋อก็เหมือนกับว่ายังไม่รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองจะเกษียณ
อืม
<laughs> ยังผูกพันกับนักเรียนอยู่ยังผูกพันกับโรงเรียนอยู่คิดอยู่เนี่ย ว่าเออจะเปิดเป็นร้านทำอะไรถ่ายเอกสารแล้วก็รับทำรายงานอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ครับ ครับ
ที่คิดเนาะไม่งั้นก็จะทำเป็นพวกเบเกอรี่ทำขนมทำอะไรอย่างนี้ แผนไว้หลายอย่างอยู่
ครับ
ปลูกต้นไม้ หรือไม่ก็ไปทำสวนเปลี่ยนจากมะนาวจะมาทำเป็นขิงเป็นขิงเป็นกระชายเป็นข่าที่คิดไว้
อืม ท่องเที่ยว
โอ้ไม่ไม่ไม่มีในความคิดเลยว่าจะไปท่องเที่ยว
อืม
<laughs> มีความคิดแต่ว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดีที่มันเอ่ออะไรล่ะ อยู่กับบ้านประมาณนี้แล้วก็ จะทำอะไรที่จะช่วยน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนเนี้ย
ครับผม
นะ อ่ามีอะไรที่เขาอยากจะขอความช่วยเหลือจากเราอย่างเงี้ยเราก็ยินดีที่จะทำให้อยู่ ที่จริงครูมีไอ้นั่นเดี๋ยวหน่วยน่าจะถ่ายเอา เพราะว่าไอ้วราพรมันมาเห็น
อ๋อ
เนี่ยวราพรเขามาประทับใจรูปไหนตะกี้นี้ มัน
อืม
ไม่ช็อตเด็ด
อ๋อช็อตเด็ดบ่ได้ได้ได้ครับ
วราพรว่านี่นี่นี่วราพรอยากได้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเอา
พอแล้วครูถึงบอกว่าไม่ต้องเอาอะไรเยอะ
ครับ
นั่นแหละ มีรอดอด้วยหรอมะมีทหารนะ
ครับ
อย่างก็ถ่ายโดนแท้
บก บายบกมือ bye bye นะ bye bye
อะ
เดี๋ยวไปตัดเอา bye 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 bye
ไปตัดต่อนะ
ครับผม